ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V นะครับ ตอนนี้ผมก็เจอ hunter ใจดีมากนะครับ ใจดีใจดี ให้ผมปาหิมะใส่ได้ด้วย นี่นี่คือสงครามหิมะระหว่างสามคน พวกเรา นี่ <laughs> เออ ตอนนี้ผมก็ใช้ทหารรับจ้าง skin เปลวไฟนะครับ ถ้ายังไงก็ตั้งใจถอดรหัสกันด้วยล่ะอย่าเอาแต่เล่นนะ เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย เพื่อน เพื่อนพังไม้ใส่หน้า ตั้งใจถอดรหัส อือหือ มาปาหิมะใส่ นี่ เฮ้ย โอ้ย ตั้งใจถอดรหัสกันหน่อยดี อย่าไม่ตั้งใจ ตั้งใจถอดรหัสกันหน่อย อื้อหือ ตั้งใจถอดรหัสกันหน่อย นู่นครับเขาเล่นปลาหิมะกันผมก็อยากจะเล่นด้วย นี่ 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 เขาเล่นปลาหิมะกัน ฮิว เฮ้ย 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 อ๋อ เพื่อนฮิวให้ อ๋อ มีการไปส่องกระจกด้วยราชินีสีเลือด โอ้ เหมือนดูว่าตัวเองสวย อ่ะ ใช่ <coughs> โอ้ ปลาหิมะมาอีกแล้ว <laughs> ทำไมต้องทำเสียงเหมือนแม่มดสาวด้วยเนี่ย เอาล่ะ ตั้งใจถอดรหัสหน่อย ดู เขาเล่นกันอยู่ เนี่ย โอเคไหม กลับมานะ โอเค แล้วไป โอ้ แล้วเล่น แล้วไปพังไม้ใส่แม่ อืม ตั้งใจถอดรหัส เอาละ ถอดรหัส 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 โอ้โห ปาใส่เครื่องถอดรหัส เครื่อง เดี๋ยว อย่างนี้เครื่องถอดรหัสก็พังหมดอะดิ โอ้โห ไม่มีอะไรทำกันใช่ไหม ติดสติกเกอร์ โอเค ว้าว หลุมอยู่นี่ เนี่ย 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 โอ้โห ไกลเกิน ไกลเกิน นี่ จิ้ว โอ้โห ปลาหิมะไม่เข้า ตั้งใจถอดรหัสกันหน่อย เฮ้ย ตั้งใจถอดรหัสดิ เฮ้ย หรือว่าเครื่องตรงนั้นจะดีกว่า ตุ่ม เออถอดรหัสใส่แม่เอ้ยล้มไม้ใส่แม่ แม่โปร่งสี เอาละ ตั้งใจถอดรหัสกันหน่อย เดี๋ยวแม่ไม่ให้ออกไปหรอกใช่ไหม เอาละ แม่โปร่งสีบอกว่าอย่าใส่ชุดนี้มามันเป็นชุดเปลวไฟเดี๋ยวไฟไหม้ตูด มีการเลงแล้วมีการเลงแล้วจะยิงใส่ใคร โอ้โห เลงยังท่าสวยโอ้ โอ้ ไม่ถอดรหัสกันเลยเหรอ ถอดรหัสกันก่อนแล้วค่อยเล่น โอ้โอ้หน้าบัง หน้าบังก็โอ้โหแม่ผมขอโทษแม่ อย่าทำผมเลย โอ้โหเห็นหน้าไหม โอ้ เล่นกันแบบ สนุกมากเลย นี่ เขากำลังรอเราอยู่อ่ะ อุ๊ย ตุ่ม โอเค โอ้อืม ดีนะเราเอา perk ที่แบบว่าอะไรนะ perk heal เวลาประตูเปิด โอ้แม่ไปส่งถึงหน้าประตู ขอบคุณมาก เห็นด้วยใช่ไหมแม่ โอ้ย อย่าเดี๋ยวจิ้มพลาดโอ้โหจิ้มเข้าหัวนมมันเลย <laughs> โอ้ โอ้ยกลัวจังเลยเออ นี่โอ้โห ลอยเลย โอ้ยเอาเอาเอาแล้วทำไมไฟแดงๆอยู่ตรงนั้น อย่าบอกนะแม่ แม่มายืนอยู่เลยแม่ ซุกกระโปรงแม่ <laughs> มาปลา ขอปลาตูดหน่อยนะแม่ปุ่มโอ้โห <laughs> สนุกมากสนุกมากเพื่อน ขอปลาลูกที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนพิเศษของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษเจ็ดสิบเจ็ดเมืองที่ต้องไป มาเล่าเรื่องราวต่อไปไม่หยุด เปรต เอาละยู ตีหน่อยได้ไหมตีหน่อยได้ไหม เห็นด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ล่ะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย โอเคไหม มิเช่นนั้น แม่จะลงโทษเออนี่นี่ไงแม่มายืนดูเลยเห็นด้วย มา กลับนะ กลับแล้วนะ โอเค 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 สำหรับวันนี้นะครับ ก็ เสมอเพราะว่า hunter ฆ่าไปสองตัวแล้วก็ เราก็ออกไปได้สองตัวนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ